วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่อง สระอ มาฟังเพลงสระอกันเถอะ
เด็กเด็กจ๋าอย่าหน้างอ ดูสิอนั่นคืออะไร อนั้นอยู่ที่ใด อนั้นใส เขียนเอาไว้ไหน เอ่ย เด็กเด็กจ๋า อย่าหน้างอ ดูสิอ นั่นคือสระ หลังพยัญชนะ คือที่อยู่ของอแท้เอ่ย เด็กเด็กจ๋าอย่าหน้างอ หากเสียงอมีนอตามมา อสนุกเริงร่า เปล่งวาจา ว่านอนมอนวอน เด็กเด็กจ๋าอย่าหน้างอ หากเสียงอมีรอตามมา อนั้นอายลบหน้า เปล่งวาจา ขอลาลับ จร
แจกลูกสะกดคำสระอ กอ กอ ขออ ขอ คอ คอ สีซอ สออีสี ซออซอ สีซอ เจ้ามอ จอเอาเจา ไม้โทเจ้า มออมอ เจ้ามอ กอไผ่ กออกอ ผอไอไผ ไม้เอกไผ่ กอไผ่ ภารกิจของนักเรียนในวันนี้ คือให้ฝึกเขียนและหัดอ่านคำสระออที่ครูกำหนดให้ เมื่อนักเรียนฝึกอ่านจนคล่องแล้ว อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอการอ่านส่งมาให้ครูดูด้วยนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ